Music
แสดงออกเต็มที่เลยครับเพราะว่านั่นคือคะแนนของท่าน
กับบทเพลงห้ามตั๋วนะคะ ห้ามตั๋ว
อย่าอย่าใกล้กันหลายนะคะ โอ้ยบ้า
ค่ะสำหรับพาแรงวันนี้ก็ขอขอบพระคุณ คุณจันเพ็ญประเสริฐศรีนะคะประธานคณะกรรมการกองทุน พัฒนาบทบาทสตรีอำเภอชานุมานนะคะแล้วก็คณะซึ่งได้แก่คุณ ประเสริฐ วันเพ็ญคุณทัศนีใจแน่นคุณวัลลาคุณสว่าง คุณวิจิตราบุญมาลีคุณรุ่งอรุณ และคุณสุธิธรแสงนินนะคะซึ่งเป็นคณะทำงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกับอาหารอร่อยๆพาแรงในวันนี้นะคะ
ค่ะสำหรับ ใครที่ได้ตำแหน่งชนะเลิศธิดาชนุมานวันนี้นะคะเงินรางวัล สามพัน บาทตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งรางวัล สองพันห้าร้อย บาทและรองชนะเลิศอันดับที่สอง สองพัน บาทค่ะ สำหรับเกณฑ์การตัดสินนะคะการแต่งกายยักษ์การแต่งหน้ายักษ์รูปร่างยักษ์ลีลาท่าทางการแสดงบนเวทีความคิดสร้างสรรค์และการแสดงบนเวทีประกวดค่ะ
ค่ะ
เอาละอยากบ่จอยมือนี่สิไปจอยมือไหน
เวทีแข็งแรงปลอดภัยดีนะคะเอาเต็มที่เลยค่ะ
ฮักฮักฮักเธอเพราะบันว่ากูกันพร้อมหาให้ได้สุยางฮักฮักฮักเธอเพราะบันว่าในหนังตายแทนก็ได้พุ่นเด้ ที่เขาบอก
เอ้ามันสิหลุดก็บ่ต้องให้มันหลุดละ
โอเค ฮักแล้วห้ามแท้เข้าใจตรงกันเด้อ
นี่แหละครับคือความสนุกสนานของยักษ์นะครับหลางเราเรานางยักษ์ที่มีโอกาสได้แสดงออก
ค่ะคณะกรรมการก็คงจะตัดสินยากนะคะในความสามารถพิเศษของทุกๆท่าน
อำเภอชนุมานของเรานี่เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์จริงๆนะคะ
โอ้ยักษ์เล็กชักยักษ์ชัก
อย่างเช่นยกตัวอย่างธิดายักษ์
ใช่
โอ้ร้ายจริงๆ ในโอกาสนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติที่มีโอกาสได้มาร่วมชมใน คืนนี้นะครับไม่ว่าท่านจะมาจากพื้นที่ไหนอำเภอไหนจังหวัดไหนนะครับ นี่แหละครับ ความที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดอำนาจเจริญและอำเภอชนมานนะครับก็คืองาน แห่ อัตลักษณ์ยักษ์จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
ค่ะก็เชิญธิดา ทุกท่านทุกตนนะคะ ทั้งหมดแถว ตรง ขวางหัน ค่ะก็เชิญท่านลงเวทีตามลำดับนะคะ
เข้าลืบ
คณะกรรมการก็คงจะรวบรวมคะแนนนะคะแล้วก็จะประกาศผล หลังจากการแสดงแสงสีเสียงเสร็จเรียบร้อยนะคะ
โอ้โหเยี่ยมจริงๆนะครับถือว่าทุกนางนั้นต่างก็แสดงออกในความสามารถของตนเองนะครับได้เห็นประจักษ์แก่สายตาของหลายท่านนะครับ
ถึงความสามารถพิเศษใช่ค่ะ ค่ะเราตัดสินไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การตอบคำถามนะคะแล้วก็การแสดงบนเวทีด้วย
จังใดก็อย่าเป็นล่มเด้อลูกหลาเอ้ย
ค่ะ
อุ้มยากแท้ๆได้นั่นน่ะ